ฮัลโหล สำรวยเหรอ อาม่าหาหมออยู่นะอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
โอ้อยู่บ้านชัด
จะมาหาเรื่องหัวใจอ่ะ หมอกำลังเช็คอยู่ไม่รู้ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ยังไม่รู้เลย
ๆไหนหมอหัวใจมีซ้ายขวาด้วยเหรอมา
ก็ใช่แต่ก็มีสิ
เออไปกวนตีนเขาทำไมล่ะไปช่างเขาไปหรอก โอ้โหนี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรออาม่าโทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะ
ของดีแทคเขา
ดีแทค
ดีแทค
นี่ครับบอกเลยสมาร์ทโฟนราคาถูก ดีแทค Eagle ห้าจุดศูนย์ ฮะ กล้องหลังสิบสามล้านอ่ะ
กูซื้อได้มาสามพันเจ็ดเท่านั้นน่ะ
กล้องหน้าห้าล้านอ่ะ
สามพันเจ็ดอ่ะ
โอ้โหกล้องอะชัดอะไรขนาดนี้ สามพันเจ็ด อ่ะ
สามพันเจ็ดอ่ะ
ถูกแล้ว
กล้องมันดีขนาดนั้นนะมันก็ถ่ายรูปให้กูเลย
ได้เลย
เอาครึ่งตัวนะ
ครึ่งตัวได้ครับ
ไม่เอาข้างบนข้างล่างนะ
อ้าว ดักอย่างนี้แล้วไม่รู้จะเล่นอะไรเลย
อัดกล่องให้กูหน่อยนะกูจะเอามาแขวนนะ
เอามาแฝน
ใช่
กล้าแฝนแน่นะ
ได้
จัดไป
แม่งทำขนาดนี้นะกูไม่รู้ว่าจะด่ายังไงดีเลย เอาครึ่งตัวนะเอาครึ่งตัวนะ
ไงลูกครึ่งตัว เบ๊นผิดเหรอ
กูไม่รู้จะว่ายังไงดีแล้วแล้วแต่มึงทำก็แล้วกันนะ
เบ๊น
กูว่ากุ้มใจตายหาแล้ว
ไม่ใช่เบ๊นผิดอะไรก็มาบอกเอาครึ่งตัวแล้วนี่มันเต็มตัวตรงไหนอะ
ไม่มีใครเขาทำอย่างนี้นะกูละกุ้มใจตายหาแล้ว
อาม่าไม่ใช่ด่าเบ๊นต้องไปด่าร้านล้างลูก